วอลเลย์บอลไทยออลสตาร์โชว์ฟอร์มเด็ดตบเกาหลีใต้ สามถึงหนึ่ง เซตศึกออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์วอลเลย์บอลหญิงออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์ Thailand National Team All Star เอาชนะวีลีกออลสตาร์ สามถึงหนึ่ง เซตวันที่ ยี่สิบ เมษายน หกสิบแปด วอลเลย์บอลหญิงออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์วีลีกออลสตาร์ versus Thailand National Team All Star การแข่งขัน volleyball รายการพิเศษ สองพันยี่สิบห้า Korea Thailand Women's Pro Volleyball All-Star Super Match ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เขตฮวาซอง จังหวัดคยองกี ประเทศเกาหลีใต้เดินทางมาถึงณศึกใหญ่ระหว่างทีมรวมดาราวอลเลย์บอลหญิงลีกอาชีพเกาหลีใต้วีลีกออลสตาร์พบกับทีมออลสตาร์ทีมชาติไทยในเกมเปิดสนามทีมวีลีกยังออลสตาร์พบกับ Thailand National Team ยังออลสตาร์โดยผลการแข่งขันเป็นฝ่ายสาวไทยดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะทีมดาวรุ่งเกาหลีใต้ไป สามถึงหนึ่ง เซตสำหรับเกมในวันที่สองซึ่งเป็นไฮไลท์ของรายการทีมออลสตาร์ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของโค้ชออ่างไม้ตรีออ่างตอเต่าเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรส่งผู้เล่นชุดรายแรกลงสนามได้แก่ณัฐนิชาใจแสน หัตถยาบำรุงสุข ทัดดาวนึกแจ้ง วริศราศรีทาเลิศ ธนชาสุขสดและกติกา แก้วพิน เกมนี้ทีมไทยเริ่มต้นได้อย่างร้อนแรงออกนำไปก่อน สองถึงศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม แม้ในเซตที่ สาม ทีมเกาหลีใต้จะเร่งเครื่องกลับมาไล่ตี้ หนึ่งถึงสอง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้า สิบเจ็ด แต่เซตที่ สี่ เป็นการต่อสู้กันอย่างดุเดือดแบบแต้มต่อแต้มจนต้องตัดสินด้วยดิวก่อนที่สาวไทยจะปิดจ็อบได้ที่ สามสิบเอ็ด ยี่สิบเก้า รวมผลทีมชาติไทยออลสตาร์เอาชนะไป สามถึงหนึ่ง เซตหลังจบรายการพิเศษนี้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเตรียมเดินหน้าวางโปรแกรมฝึกซ้อมและการแข่งขันสำหรับทีมชาติหญิงโดยมีภารกิจสำคัญรออยู่ทั้ง volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ในเดือนมิถุนายน volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า volleyball หญิงซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า รวมถึงซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ